นั่งเฝ้ารอโทรศัพท์ เลือดนะคะ ต่อไปใส่เลือดลงไป
รู้สึกหิวข้าว
หิวข้าว เอามาช่องพาภูมิโมควากุในกุแกแอปปอนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะแอปปอจะพาทุกคนมาทำลาบหมู นี่มากินลาบหมูกันค่ะ ก็ลาบหมูนี้นะคะ ก็จะเป็นลาบหมูสูตรเด็ดจากเพื่อนแอปปอเลย เดี๋ยวเราจะไปทักทายนะคะ นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบในการทำลาบนะคะ ก็จะมีข่า ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ พริกแห้ง เครื่องเทศนะคะ เครื่องเทศนี่ก็คือเอาไปคั่วเนาะ ให้หอมหอม แล้วก็กะปินะคะ กะปินี้เราจะเอาไปย่างนะคะ นี่นะคะเราก็เอากะปิมาย่างก่อนนะคะ เราก็จะมาทักทายนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนติม
สวัสดีค่ะ
นี่กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
อ๋อ ตอนนี้เหรอคะกำลังย่างกะปิค่ะ
อืม ย่างกะปินั่งเฝ้านั่งเฝ้า
มีหน้าที่นั่งเฝ้าค่ะ
นั่งเฝ้ารอโทรศัพท์
อะอย่างนั้น
เธอเธอไม่รู้จักเพลงฉันหรอ
ไม่รู้จัก
เอ้ย
ไม่เคยฟังโอ้ทุกวันนี้นี่กำลัง hurt อยู่ทุกคน hurt อยู่ไม่มีอารมณ์ฟังเพลงอะไรเลย
โอเคนะคะ ก็วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำลาบหมูกัน น้องตีมเป็น
ผู้ลาบค่ะ ผู้ลาบลาบมาก
โอ้กะปิของเราได้แล้วนะคะ นี่เลย หอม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  ไป
ใครอยากกินนะคะ ตามมาที่แม่งูดอำเภอฮอดค่ะ
หมูมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องในหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นเลือดที่จะสับลงกับหมูนะคะ อันนี้นะคะเป็นหนังหมูเนาะ เราเราจะเอาไปทอดนะคะ ให้มันกรอบๆแล้วก็ใส่โรยหน้า แค่คิดก็ลาบปากแล้วเจ้าค่ะ จะเอาเครื่องในมาต้มก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวไปดูเขาสับลาบกัน สับหมูสิ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูน้องติ๋มสับหมูกันนะคะ น้อ
ค่ะ
ง
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะสับหมูนะคะ เราต้องหั่นหมูเป็น
ชิ้นชิ้นเล็กๆ
ชิ้น ชิ้นเล็กๆ ชิ้นพอประมาณนะคะ จะได้สับง่ายค่ะ
ติ๋มกำลังสับลาบนะคะ
สับหมูสิเด้อ
อ่าพูดผิด
มาสับหมูสับลาบเป็นอย่างละ
สับหมูครับสับหมู ลาบหมูไหมครับลาบหมู
เอาตรงๆนะ ตั้งแต่สับมานะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดกะเหรี่ยงลาบนะคะ
อ๋อดูดีครับดูดี อยู่ช่องแอปเปิลนะคะ ต้องเป็นสาวกะเหรี่ยงที่สวยสดและงดงามอิลู
ใช่เหรอ
บ่เมียนตี
อีหลีป่ะ
บอ
โอ้ยคิดตัวนี่คักเนาะ
คิดตัวคักเนาะอีบะ เมพะเบ โอ้นี่นะโอ้โชว์ skill โชว์ skill โอ
ใครบ้อกว่าผู้หญิงลาบไม่เป็นนะดูไว้ ผู้หญิงทำได้ทุกอย่าง
แน่นอนพวกเรา strong
มาก
แข็งแกร่งเนาะติ๋มเนาะเน้นเลือดนะคะต่อไปใส่เลือดลงไป ก็ ระหว่างที่รอติ๋มลาบหมูนะคะแอปปอก็จะมาตำกระเทียมตำเครื่องไว้ก่อน เอาตะไคร้นะคะแล้วก็ข่าเนาะตำ ตำตำให้ละเอียดนะคะ ตอนนี้เครื่องในก็สุกแล้วนะคะ นี่นะคะพริกแห้งก็คั่วให้หอมๆเนาะอือหือ ค่ะก็จะคั่วเครื่องเทศให้หอมๆนะคะเครื่องเทศเนาะ เดี๋ยวพอแบบเริ่ม เริ่มหอมก็จะเอาไปตำ อ้าว ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมๆ ให้เหลือง ค่ะตอนนี้ก็กระเทียมที่เราเจียวนะคะเหลืองได้ที่แล้ว นี่ ต่อไปนะคะเราก็จะมาตำพริก ตำเครื่องเทศ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วใส่ข่าตะไคร้ที่ตำไว้ก่อนหน้านี้ใส่ลงไปอีกทีนะคะ หอมแดงลงไป ก็จะใส่กะปิที่เราได้ย่างไว้นะคะใส่ลงไป เสร็จแล้วก็จะมาคั่วเครื่องแกงนะคะ ใช่อันนี้คือใช้น้ำมันกระเทียมที่เราได้เจียวไป เมื่อกี้เพื่อความหอมมากกว่าเดิม
หอม
หอมเตะจมูก
รู้สึกหิวข้าว
หิวข้าว หิวข้าวอะไรกันหิวข้าวจะตาลายมากกว่า
ที่ตาลายนี่ไม่รู้ว่าพริก พริกแกงหอมหรือหิวข้าวนะ
หอม
อีหลี
อีหลีบอ
อีหลีตัวเนาะ
เอามันหมูมาคั่วกรอบนะคะ ได้แล้วนะคะ คั่วหมูน่าจะกรอบแล้วโอ้โห เห็นแล้วก็หิว ค่ะก็ถึงเวลาที่จะคลุกเคล้าส่วนผสมนะคะนี่ก็จะใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ อืม
น้องติ๋มคนเดิม
เพิ่มเติมคือ
กิดแนว
เราจะใส่ชูรสลงไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็
อู้
ใส่ใบมะกรูดลงไป
ใส่กับคนหั่นใบมะกรูด
คั่วนะคะเราไม่กินดิบ <laughs> แล้วก็คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะหอมมากเลยพร้อมกินค่ะ
ขั้นตอนสุดท้าย
น่ากินมาก เดี๋ยวลงไปนะคะ และสุดท้าย ผักชีว้าว น่ากินมาก แล้วนะคะก็เดินทางมาถึงการกินลาบแล้วโหเป็นอะไรที่ยาวนานมากเลย <laughs> โอเคค่ะเราจะมาเปิดลาบกันนะคะโอ้อันนี้เลยเป็นลาบคั่ว ดูสิ
น้ำคั่ว
น่ากินมากลาบหมู อู้
นี่น้ำซุป
นี่นะคะเดี๋ยวจะมากินกับข้าว อือหือ อร่อยมาก จิ้มด้วย มะลิไม้นะคะ คือเป็นอะไรที่รสมากอืม อืม อืม
ผักไผ่ค่ะ
อร่อยกว่าจิ้ม
ลำ
ลำมันลำขนาด
แต่ลำ
อืม เดี๋ยวมาชิมน้ำซุปนะคะ
นี่เจ้า
อืม อืม ฝีมือสุดยอดเนาะเนาะ
แน่นอน
ก็ ขอตัวกินก่อนนะคะ และเราก็จะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศการกินที่
แสนอร่อยของเราของพ่วกเราสองคนนะคะ
อ้าวใช ใช่ค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะตาบื้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ตะบือค่ะ บ๊ายบาย
อืม นี่นะคะคำโตๆคำโตๆ อืม
ลองบะลำก็อยู่ที่คนตำน้ำพริก